Hi everyone กลับมาพบกับ Teacher พลอยอีกแล้วนะคะ วันนี้ Teacher พลอยจะพาทุกคนมาเรียนเกี่ยวกับการใช้ a few และ few นะคะ เป็นยังไงตามกันมาเลยค่ะ ค่ะสำหรับคำว่า a few หรือ few นะคะ มีความหมายเหมือนกันเลยค่ะ ที่แปลว่านิดหน่อย หรือว่าเล็กน้อยนะคะ ค่ะ แต่คำว่า a few เนี่ยจะมีความหมายที่แปลว่ามีจำนวนมากกว่าคำว่า few นะคะเด็กๆ ซึ่งทั้งสองคำนี้นะคะ จะใช้คู่กับคำนามนับได้พหูพจน์เสมอค่ะ โครงสร้างประโยคนะคะคำว่า a few หรือ few จะตามด้วย plural countable noun นะคะ ก็คือจะตามด้วยคำนามนับได้พหูพจน์นั่นเอง เราจะรู้ได้ยังไงว่าคำนามคำนั้นเป็นคำนามนับได้พหูพจน์นะคะ ก็เพราะว่าคำนั้นก็จะเติม s หรือ es นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลย I have a new friend มีความหมายว่า ฉันมีเพื่อนน้อย แต่ก็ยังพอมีอยู่บ้างนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ I have few friends แปลว่าฉันมีเพื่อนน้อยเหมือนกันค่ะ แต่น้อยจนแทบจะไม่มีนะคะ เดี๋ยวเรามาดู exercise เพื่อเพิ่มความเข้าใจกันดีกว่า Tony speaks a few French. This correct or incorrect? ข้อนี้ถูกหรือผิดคะ ใช้ a few หรือเปล่า No ข้อนี้ผิดนะคะ เพราะว่า a few จะใช้ได้กับคำนามนับได้พหูพจน์เท่านั้น ซึ่งคำว่า French เนี่ยไม่ใช่คำนามนับได้นะคะ Next ข้อต่อไปเลย It will take a few minutes. Correct or incorrect? Yes, it's correct. ข้อนี้ใช้ a few ถูกต้องแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ I've got a few friends who live nearby. Correct or incorrect? Yes, this correct. ข้อนี้ใช้ a few ก็ถูกแล้วนะคะ เพราะว่าคำว่า friends เป็นคำนามนับได้พหูพจน์นั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อย่าลืมกลับมาทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย See you again ค่ะ